สำหรับคลิปนี้ต่อประเด็นเล่าความขยายข่าวมาจากนายห้างฮักดีเรคคอร์ดละครับที่บอกเอาไว้ละครับว่าทางตนเองนั้นจะดันน้องเปียโนซึ่งเป็นลูกสาวของนิวมุกดาซุปเปอร์สตาร์ลูกทุ่งไทยละครับแต่ในระยะเบื้องต้นก็อาจจะให้น้องเปียโนฝึกละครับฝึกพลังเสียงให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นพื้นฐานละครับสำหรับที่อนาคตครับจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองอย่างแน่นอนครับดังนั้นคลิปนี้เลยนำเสียงนะครับเสียงของทายาทซุปเปอร์สตาร์ลูกทุ่งไทยอย่างนิวมุกดาสำหรับน้องเปียโนนั้นมาให้รับชมรับฟังกันนะครับไปรับชมกันได้เลยครับ
ลากลับมาเด้อ อายเอิ้นเธอใส่หม้อหนึ่งในมือหนึ่งนอหลายหน ลอยไปงวนไปโดนใจ เจ้าอยู่ไส ให้คืนบ้าน อายมาจะตานแม่นมันกี่เปอร์เซ็นต์น้องไม่ห่างนั้นบ่ได้เป็นของนิวแม่นอายบ่ซิวกะตาน้อยที่อายมาจะจอยอ้อยทำว่าจริงตายานอายต้มไม่ห่างให้โตข้างว่างามคำและคำเบยบอกกันนางเคยเคยพ่อเคยผ่าน
ก็อย่างที่นายห้างฮักดีเรคคอร์ดบอกเอาไว้นะครับว่าจะต้องให้น้องเปียโนนั้นฝึกฝนไปเรื่อยๆแล้วครับเพื่อให้เพิ่มความแข็งแรงในพลังของเสียงละครับ FC แฟนคลับทั่วฟ้าแผ่นดินไทยของนิวมุกดานะครับก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนลูกสาวหรือว่าทายาทซุปเปอร์สตาร์ลูกทุ่งไทยคนนี้ได้นะครับสำหรับน้องเปียโนนั่นเองครับเพราะถึงแม้ว่าพลังเสียงของเธอต้องได้รับการฝึกฝนอีกสักระยะหนึ่งแต่ว่าด้วยแววละครับแหมฉายแววตั้งแต่เด็กกันเลยทีเดียวน่าจะกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ลูกทุ่งไทยในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ